สวัสดีครับผมบรรยากาศในช่วงเช้าของวันที่ 25 ครับผม เดือนมกราคมครับ ต่อจากคลิปที่แล้วครับผม ทำร่องอากาศเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เนี่ยครับ ร่องอากาศหลุมเผาถ่านเสร็จเรียบร้อย ต่อจากคลิปที่แล้วก็ จะ นำไม้ลงนะครับ วันนี้นะอัปโหลดมาให้ดูกันอย่างต่อเนื่อง นะครับ ที่ให้ดูไม้ที่เรียงไว้นะครับผม ตามเกรดนะครับผม มีรุ่นใหญ่ เดี๋ยวจะพาไปดู นี่ ไม้ที่เรียกไว้ก็เป็นนี่รุ่นกลางครับผม เท่าแขน แล้วก็เล็กลงมาหน่อยครับผมตามลำดับ แล้วก็นี่ใหญ่สุดนี่นะครับผมใหญ่สุด สิ่งที่ เราจะเอา ไม้เรียงเป็นอันดับแรกนี่นะครับ เศษไม้เล็กๆนะครับ ซึ่งเราจะเอา รองพื้นก่อนนะครับผมก่อนที่จะรองพื้นก็ เอาไม้หมอนครับผมเอาไม้หมอนเริ่มเป็นอันดับแรกเอาไม้หมอนเรียง เรียงตามแถวนะครับตะเข็บ ตะเข็บริม เตาถ่านนะครับผมด้านข้าง แล้วก็ด้านกลาง นะครับผม ไม่ใช่ลงตรงร่องนะครับผมลงทางด้านข้างนะครับผมเอาไม้หมอนครับเพื่อจะเรียง ไม้อันดับสองก็คือ รองพื้นครับด้วยไม้เศษเล็กๆครับผม เนาะเดี๋ยววันนี้จะ เรียงให้ดูก่อนนะครับผมเดี๋ยวเอาไม้หมอนลงก่อนนะครับผม ครับวันนี้ก็บรรยากาศดีมากครับผม วันนี้อาจจะช้าหน่อยเพราะว่าทำคนเดียวครับเดี๋ยวจะเอา ไม้ลงอันดับแรกเราจะเอาไม้หมอนลงก่อนแล้วก็อันดับสองก็ ไม้เล็กๆมารองพื้นก่อนนะครับผม นี่ครับผมก็นี่คือวิธีการเรียงไม้หมอนนะครับผม นี่เรียงไม้หมอนนะครับเนาะอาจจะบางโต๊ะหน่อยก็ไม่เป็นไรครับผม เรียงแบบนี้นะครับเราก่อนที่เราจะลงไม้รองพื้นนะครับ เรียงไม้หมอนก่อนนะครับผม ก็เอาไม้หมอนก็ ท่อนเท่าแขนใหญ่กว่าแขนก็ได้ครับผมซึ่งจะเอารองไว้อีก รองไว้เพื่อเวลาลง ไม้รองพื้นนะครับผมเนาะ เพื่อป้องกันไม่ให้ ดินถล่มลง ร่องนะครับร่องอากาศหรือว่าร่อง ปล่องควันนะครับผมทำให้ไม้รองพื้นมันลอยโตขึ้นก็ทำให้อากาศเข้าได้เต็มที่นะครับผม เนาะทำให้มันไม่อุดไม่ตันนะครับผม นี่เราต้องรองไม้รองพื้นก่อนนะครับผม แล้วก็เอาเศษไม้เล็กๆครับรองพื้นครับต่อจากนี้นะครับผมเนาะ เดี๋ยวดูวิธีการเรียงนะครับผมจะเรียง ทางด้านข้างหลังก่อนนะครับหรือว่า ทางด้านหน้าก่อนก็ได้ครับผมเนาะ เดี๋ยวผมว่าจะเรียงทางด้านหน้าก่อนนะครับผม ก่อนจะรองพื้นจนไปถึงนู่นครับผม ก็ใช้ไม้รองพื้นเยอะเหมือนกันนะครับเศษไม้เหลือเยอะเหมือนกัน นะครับ เพื่อ เรียงเยอะได้เท่าไหร่ยิ่งดีนะครับผมเศษไม้เล็กๆนะครับผม และส่วนไม้ท่อนใหญ่ๆนะครับผมก็จะลงท่อนกลาง ครับผมไปจนถึงใหญ่นะครับผม ท่อนใหญ่อยู่ข้างบนนะครับผม เนาะ นี่นะครับผม เดี๋ยวผมจะเรียงไม้เล็กก่อนนะครับเอาไม้เล็กลงก่อนรองพื้นครับผม เอาละครับที่เห็นเรียงไปนะครับ ยังไม่หมดครับผมเนาะ ต้องเรียงตรงท้ายๆครับให้หนาๆนะครับ ให้เสมอเท่ากันนะครับผมสำหรับไม้รองพื้นก็ไม่ต้องใหญ่นะครับผม เป็นไม้รองพื้นแบบ เท่านิ้วชี้นะครับขนาดมันนิ้วชี้แล้วก็ ใหญ่กว่าเล็กนึงถ้าใหญ่มากกว่านั้นเท่าข้อมือก็ เอาเป็นไม้อีกประเภทนึงนะครับ แยกไว้นะครับผมเนาะ เหมือนกับว่าเรียงจาก ไม้เล็กๆไปหาท่อนใหญ่นะครับ พูดง่ายๆเนาะ ไม้ท่อนใหญ่เป็นไม้เนื้อๆนะครับเนี่ยแบบท่อนตรงนี้นะครับ ผมที่เรียกไว้ก็ เอาไว้ข้างบนนะครับ ผมเนาะ จะได้เนื้อครับผมส่วนที่เป็นไม้รองพื้นเล็กๆนี้ เวลาเราจุดไฟเข้าไปนะครับ ผม ความร้อนนะครับ ที่เผาไหม้นะครับ ผมเนาะ ที่เผาไหม้เป็นไม้รองพื้นนะครับ ผมมันจะไอความร้อนมันจะพุ่ง สู่ข้างบนนะครับผมซึ่งไม้ท่อนใหญ่ที่อยู่ข้างบน มันจะทำให้สุกแล้วก็ไหม้เป็นถ่านนะครับผมแล้วก็เป็นแท่งอย่างสวยนะครับผม นี่ก็คือสูตรการเรียงไม้นะครับผมจากไม้ท่อนเล็กๆไปจนถึงไม้ท่อนใหญ่ๆที่ผม เรียงตามขนาดนะครับผมตามไซส์ นะครับผมเนาะ ไซส์ขนาดเล็กจนไปถึงใหญ่นะครับผม ที่สำคัญการเรียงไม้นี่ที่สำคัญมากนะครับผมเนาะสำหรับคนเผาถ่าน ก็อัปโหลดมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผม ก็ มีคนคอมเมนต์มาถามหลายๆคนนะครับผมว่าทำไมไม้รองพื้น ไม้หมอนเขาเรียกว่าไม้หมอนรองพื้นนะครับผมไม้หมอนรองพื้นนะครับผมทำไมมันอยู่ล่างสุดทำไมมันถึงไม่ไหม้นะครับผมไม้หมอนส่วนมากจะไม่ไหม้ครับผมเพราะมวลอากาศมวลไฟนะครับมันจะ ติด ไป แค่ไม้รองพื้นเท่านั้นนะครับผม เนาะแล้วก็ไอความร้อนมันก็จะพุ่งขึ้นข้างบนนะครับผม ไม้ที่อยู่ท่อนใหญ่สุดนะครับผมที่เราไว้สุดนะครับผมมันก็จะสุกนะครับผมถ้าเราเรียง ไม้รองพื้นไว้ดีๆนะครับผมไม้หมอนก็ไม่มี ที่จะไม่มีว่าจะไม่มีการไหม้นะครับผมเนาะให้สังเกตนะครับผมสำหรับคนที่เผาถ่านแล้ว เผาถ่านแล้วจะสังเกตรู้นะครับผมสำหรับคนที่เพิ่งหัดใหม่ก็ลองสังเกตดูนะครับผม ในการเผาถ่านนะครับผมวันนี้ก็อัปโหลดมาให้ รับชมรับดูกันนะครับผมแบบละเอียดนะครับผม เดี๋ยวจะเรียงไม้ต่อๆกันไปครับจากท่อนเล็กๆไปถึงท่อนใหญ่สุดนะครับผม ติดตามชมนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็ เรียงไปตับที่2แล้วครับผม เป็นไม้ท่อนกลางครับผม ท่อนใหญ่ยังไม่ได้ลงครับผม เนาะ ก็วันนี้ก็บ่ายๆกว่าๆแล้วครับผม เนาะเพราะว่าเราก็สามารถ เอาไม้มาเรียงตามบริเวณรอบเตานะครับผมแล้วก็ สามารถเรียงคนเดียวได้ครับผมเนาะไม่ต้องมีคน คอยช่วยอยู่ข้างบนนะครับผมวันนี้ผมก็ทำคนเดียวครับผมก็อาจจะช้าหน่อยครับ แต่ก็อัปโหลดมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผม นะซึ่งเป็นแนวทางในการเผาถ่านนะครับผมการเรียงไม้นะครับผม จาก ท่อนเล็กๆนะครับผม รองพื้นก่อน จนไปถึงท่อนใหญ่นะครับผมเนาะซึ่งอยู่บนสุดนะครับผม เหตุที่ต้องเรียงแบบนั้นก็คือว่า ไม้ท่อนใหญ่นะครับผม มันจะได้เนื้อกว่านะครับผมถ้าไม้ท่อนใหญ่สุดนะครับผม ก็อยู่ข้างบนนะครับผมความร้อนก็อาจจะ พุ่งไปข้างบนด้วยความร้อนอุณหภูมิสูงนะครับภายในเตานะครับผม เนาะ จึงเรียงจากไม้เล็กจนไปถึงไม้ใหญ่ที่สุดอยู่ข้างบนนะครับผมเอาไม้ใหญ่สุดไว้ข้างบน เพราะว่าก่อนที่เราจะเรียงเราก็ต้องจัดไม้หมวดหมู่ไม้นะครับผมซึ่ง ขนาดของไม้ใหญ่ไม้กลางแล้วก็ไม้เล็กนะครับไว้ ที่เราจะเอาลงก่อนนะครับไม้เล็กสุดนะครับ เพื่อจะรองพื้นนะครับผม เนาะ ครับสำหรับวันนี้ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับในการลงไม้นะครับผมจาก ไม้ที่เราคัดนะครับผม รุ่นใหญ่ นะครับผมแล้วก็รุ่นเล็กนะครับผมก็เห็น สภาพการเรียงไม้นะครับผมเป็นไม้ ที่เราแต่งกิ่งต้นมะขามเปรี้ยวนะครับผมก็จะมีไม้เล็ก ไม้ใหญ่ก็ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ครับผมก็เท่าที่ ใส่ลงไปนะครับเนาะ ครับช่องของคนไม่เอาถ่านก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในพรุ่งนี้นะครับคลิปหน้าครับผมวิธีการจุดไฟเตาถ่านครับผม